รถครอบครัวที่ยอดนิยมที่สุดในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับ ใช้งานได้หลายรูปแบบและโฉม All New คันนี้ เป็นโฉมที่ขายดีที่สุดแล้วนะครับผมราคามือหนึ่งป้ายแดงมีล้านสามล้านสี่อย่างแน่นอนครับผมกับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Two Wheel Drive ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้สีดำเงาสวยๆ เข้มๆ แบบนี้เลยครับผมฟังก์ชันได้มาพอๆกับตัวท็อปเลยนะครับผมพลาดไม่ได้ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะครับ เพราะว่ามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผมไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆนะครับผมไปจ่ายทีปีหน้าได้เลย พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะ โทรมาหาบูมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผมนะแล้วก็รับชมคลิปกันให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดตัวรถและการจัดไฟแนนซ์นะครับผมราคาต่อรองได้แน่นอน โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผมที่จะมารีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม แล้ววันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัวโฉม All New นะครับผมโฉมยอดนิยมเลยสำหรับคันนี้นะครับผมนะไม่ใช่ตัวท็อปไม่ใช่ตัวรองท็อปแต่ว่ายอดนิยมที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผมเป็นโฉม All New โฉมใหม่ฟังก์ชันเยอะๆครบๆแน่นอนครับผมมาพร้อมกับสีดำเงาดุดุเท่ๆแบบนี้เลยครับผมนะกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Two Wheel Drive นะครับผมคันนี้โอ้โหตัวโฉม All New ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้สภาพแบบใหม่เอี่ยมครับผมยังกับป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ คันนี้ราคาสุดพิเศษเลยครับผมหนึ่งล้านสองหมื่นบาทครับผมนะ ถ้าเป็นป้ายแดงก็ล้านสามล้านสี่แต่อันนี้ราคาเบาลงมาเยอะนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะ โทรมาหาบูมได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะ คันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันครับผม แถมยังได้โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ เอารถไปใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆเลยครับผมนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆจ่ายเงินอีกทีปีหน้าเลยครับผมนะ ค่างวดอยู่ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับผม รีบจับจองเข้ามาก่อนนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ราคาแบบนี้ก็สามารถต่อรองได้เช่นเดียวกันนะครับผม โทรมาหาผมก่อนได้เลย โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะ เริ่มกันที่ด้านหน้าครับผมนะพี่ๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วไม่น่าจะพูดเยอะนะครับผม กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมสามชั้นนะครับผมตามสไตล์โฉม All New เลยนะครับผม เนี่ยตามสไตล์โฉม All New ก็จะเป็นแบบต้นแบบต้นตำรับให้พวกตัวท็อปนะครับผมนะพวก Legender อะไรพวกนี้ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นี่ครับคล้ายๆกันนะ โคมไฟหน้าครับผมก็จะเป็นตัว Bi-beam แอล อี ดี เช่นเดียวกันเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผมไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมไฟ แอล อี ดี มีมาครบๆเลยส่องสว่างชัดเจนครับผมมาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับผมนะ ตรงบริเวณโคมไฟนะครับจะมีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยลากยาวไปเลย นะครับผมโคมไฟใสแจ๋วแบบนี้ครับ part ด้านล่างครับผมจะได้เป็นไฟตัดหมอกที่ครอบด้วยตัวโครเมียมนะครับ เงาเงาเช่นเดียวกันนะครับผมนะฟังก์ชันไม่ได้ลดลงเลยนะครับผมถึงจะเป็นตัว original แบบนี้นะครับผมนะ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นตัวสีดำ piano black นะครับผมบริเวณกันชนด้านหน้าและด้านในนะครับ มาต่อกันที่ช่วงล้อเลยดีกว่านะครับผมนะคันนี้ได้เป็น Mac Two Tone เช่นเดียวกันนะครับผมนะออปชันเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะ Mac Two Tone เดิมๆจากโรงงานครับผมเป็นสี silver ตัดกับสีดำ piano black แบบนี้ครับผมนะลาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับผมคันนี้นะและยังได้เป็นดิสเบรกมาแล้วทั้ง สี่ ล้อเช่นเดียวกันนะครับผมความปลอดภัยเหมือนกันเลยนะครับผมแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆแน่นอนครับผมนะรัดยางปี ยี่สิบสอง เลยนะยางปีใหม่มากๆครับผม ดอกยางยังลึกๆแน่นอนพี่ๆใช้งานกันได้ยาวๆนะครับผมโช้คนี่ครับใหม่มากๆตัวเบ้าโช้คนะน็อตไม่มีขยับ mark โรงงานยังอยู่ครบทุกจุดครับผมสภาพเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่ชายบันไดนะครับบันไดข้างนี่ครับจะได้เป็นสีเทาแบบนี้นะ สีเทาเงาเข้มๆสวยๆนะครับผม กระจกมองข้างครับผมจะเป็นสีดำดำเงานะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับผมสีเท่ากันเสมอกันทุกจุดนะครับ ดูได้เลยไม่มีเฉี่ยวชนมอไซค์มาอย่างแน่นอนนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี ซะด้วยนะครับผมของมูรากามิของแท้แน่นอนนะครับผมของแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับไฟ แอล อี ดี ด้วยนะสวยงามแน่นอนตอนเปิดนะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมมาต่อกันที่แชสซีนะครับผมนี่ครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับผมเนื่องจากรถ พี พี วี เป็นแบบเอ่ออเนกประสงค์พื้นฐานมาจาก เอส ยู วี กับรถกระบะนะก็ต้องมีตัวแชสซีมาให้แบบนี้นะครับผมนะเพราะว่ารถค่อนข้างคันใหญ่นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนรับประกันน็อตไม่มีขยับรูกลมโค้งรูปเดิมแชสซีไม่มีตัดต่อตัดแต่งรอยเชื่อมรอยสนิมไม่มีเกาะเลยครับแม้แต่นิดเดียวเต็มที่มีแค่คราบฝุ่นครับผมเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพทำความสะอาดให้นะครับผมแค่จับจองมาผมเท่านั้นนะก่อนออกรถได้รถเหมือนใหม่ใหม่เอี่ยมเลยก็ว่าได้นะคันนี้นี่ครับฝาท้าย K Motor ครับโอ้โหคันนี้มาจาก K Motor เลยนะก็ถือว่าคุณภาพระดับหนึ่งเลยนะครับผมฝาท้ายแบบนี้เลยครับผมจะมีเป็นสีดำเหมือนกันแล้วก็มีตัวโลโก้ Fortuner ที่เป็นโครเมียมครับผมโคมไฟท้ายใสแจ๋วเช่นเดียวกันและก็ยังเป็น แอล อี ดี ครับผมล้ำมากๆนะถึงจะเป็นโฉม All New แต่ว่าฟังก์ชันไม่มีตกเลยนะครับผมฟังก์ชันแบบคล้ายๆตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะมีตัวสปอยเลอร์นะครับผมแบบนี้มาให้เป็นของเดิมของแท้จากโรงงานสีดำแนบเนียนสนิทครับผมเท่ากันทุกจุดมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์คือชิ้นใหญ่มากๆนะครับผมนะบนหลังคามีเสาอากาศครีบฉลามนะครับผมแล้วก็เหลี่ยมสันสวยงามไม่มีตีลังกามาอย่างแน่นอนครับผมเนี่ยมีราวติดตั้ง rack นะแข็งแรงแบบนี้นะครับผมสีเทาเมทัลลิกสวยๆครับผม ด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟทับทิมครับมีติดมาให้แล้วเรียบร้อยไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้นะครับไม่ต้องห่วงเลย ฟังก์ชันครบนะครับผมออปชั่นครบ ภายในนะครับผมได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้ครับผมน้ำตาลเข้มนะ ก็เป็นโฉม All New และโฉมใหม่และปีสิบเก้าจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ครับผม เพิ่มความหรูหรานะครับผมมีระดับนั่งสบายนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนุ่มๆนะครับผม นุ่มๆแน่นๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเย็บใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวมือเปิดนะครับผมมือเปิดประตู จะเป็นโครเมียมแบบนี้ครับผมนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความหรูหรานะก็เลยต้องมีโครเมียมติดมาให้แล้วก็มีตัว central lock มาให้แล้วเรียบร้อยครับผมนะ แผงประตูครับคุมโทนด้วยสีดำตัดกับสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้หุ้มด้วยหนังนะครับผมนะเป็น soft touch จับสบายๆนะครับผมแล้วก็มีตัวสีเทาเมทัลลิกคาดตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขา เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยครับ กระจกไฟฟ้าสี่ออโต้เนี่ยบางแบรนด์ไม่มีให้นะครับผมนะบอกไว้ก่อนเลย นะครับ ตัวท็อปยังไม่มีให้นะบางแบรนด์ โอเคครับผมต่อไปที่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงาน multifunction เรียบร้อยครับผมมาพร้อมกับ paddle shift ขับใส่เกียร์สนุกสนุกเลยครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผมเข้าเกียร์ได้ตามปกติหก speed เลยนะ นี่ครับพวงมาลัย multifunction สามารถ control เสียง เออรับสายโทรศัพท์ได้ปรับโหมดได้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว control หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นะนี่พวงมาลัยเดิมนะ มีลายไม้คาดอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยครับผม นะไม่มีแตกลายงาใดๆทั้งสิ้น เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าซะด้วยครับผมนะก็คือว่าล้ำเหมือนกันนะครับผมล้ำอยู่เหมือนกันเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้หลายรูปแบบครับผมนะปรับได้หลายระดับด้วยตามสรีระของร่างกายได้เลยด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันครับผมนุ่มๆสีน้ำตาลเข้มครับแน่นๆนุ่มๆอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเหมือนกันนะครับผมนะรถโฉมใหม่ไม่มีปัญหาในการใช้งานอย่างแน่นอน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับผมสำหรับรถครอบครัวรถ พี พี วี ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเลยกำลังพอดิบพอดีนะครับผมนะเลขไมล์ประมาณนี้ มาดู นี่ครับหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้นะครับของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับผมโลโก้โตโยต้าแบบนี้มี เอส ดี card ให้นะครับผมสามารถเปิด map เปิด Navigator ขับรถไม่หลงทางแน่นอนเชื่อมต่อบลูทูธเสียบสาย ยู เอส บี ได้ตามปกติเลยครับผมนะทุกที่ต้องมีมาให้นะครับผมบอกเลยรถ พี พี วี รถครอบครัวสบายมากๆครับผม ไปกับครอบครัวคือสนุกและสบายครับผมด้านล่างเป็น Air Digital นะครับผมปรับออโต้ได้ตามปกติเลย ล้ำอยู่เหมือนกันนะครับผม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะครับผม ช่วยในเรื่องของการประหยัดนะครับผม Eco Mode ตรงนี้เลยนะครับผม control ได้แบบนี้เลย Traction Control ก็มีนะครับผมนะกันลื่นแบบนี้ เกียร์ออโต้ขับสนุกสนุก แต่ว่ามีแบต Paddle Shift นะครับผม ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย ทั้งสนุกและก็สบายด้วยแน่นอนนะครับผม นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันนะ ขออนุญาตให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับผม ภายในห้องโดยสาร มันสบายแค่ไหน มันที่นั่งมันเหลือๆเลยนะครับผม ใหญ่มากๆนะครับ พี่ๆไปกับครอบครัวนี่สบายแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตเปิดไฟสวยๆก่อนนะครับผม ลำโพงมีมาให้นะแบบนี้ มีครบทุกจุดนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ตามสไตล์ Fortuner เลย นี่ครับ เวลาเปิดไฟครบทุกดวงก็จะสวยแบบนี้เลย มีเดทง daytime มาให้ด้วยนะครับผม daytime running light รถโฉมใหม่ต้องมีมาให้หมดแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี Two Wheel Drive ปี สองพันสิบเก้า โฉม All New นะครับ สีดำเงาเข้มๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษเลย หนึ่งล้านสองหมื่น บาทครับผม ถูกกว่าป้ายแดง สองสาม แสนเลยนะครับผมนะ คุ้มค่ามากๆคันนี้ฟังก์ชันแน่นๆ จัดเต็มแน่นอนครับผมนะ แถมอย่างนี้ แถมคันนี้ยังสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วย และรับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันไปเลยนะครับผม ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาท แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆครับผมนะ ไปจ่ายทีปีหน้าได้เลย พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจจับจองเป็นเจ้าของ โทรมาหาบูมได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมพี่ๆทุกๆท่าน และก่อนไปนะครับ ขอฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผม สต็อกมีหลายสิบคันนะ เดี๋ยววันอื่นนะครับผมผมจะมาเปิดสต็อกเปิดคลังแสงรถครอบครัวให้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม รถเข้าใหม่จะเป็นคันไหน ไว้รอติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ